คุณผู้ชมคะเมื่ออายุเราย่างเข้าสู่วัย สามสิบ ปีเนี่ยนะคะ เราก็จะเริ่มรู้สึกถึงความเสื่อมของร่างกายกันได้มากขึ้น อาจจะเป็นป่วยง่ายขึ้น นอนไม่หลับอ่อนเพลียง่ายหรือว่าเหนื่อยง่ายนะคะ ยิ่งปัจจุบันค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดความเสื่อมของร่างกายเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเกิดเริ่มต้นกับคนที่อายุน้อยลงไปเรื่อยๆ อะไรเป็นปัจจัยทำให้เราต้องเผชิญกับความเสื่อมของร่างกายกันอย่างง่าย แล้วก็รวดเร็วมากขึ้น วันนี้กายใจจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญในการป้องกันแล้วก็ชะลอความเสื่อมของร่างกายให้เกิดช้าที่สุดกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ คุณผู้ชมคะขอแนะนำค่ะ ให้รู้จักแพทย์หญิงกฤดากรเกษรคำแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยจาก AddLife Anti-Aging Center แห่งนี้ค่ะ
ค่ะ
AddLife Anti-Aging Center ก็ตั้งอยู่ที่ Q House ลุมพินี
ค่ะ
Life Center ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่นี่ทำอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ที่นี่เราเน้นดูแลสุขภาพนะคะเน้นจากภายในคือทำยังไงให้เราแก่ช้าเป็นการชะลอความแก่นะคะ
ค่ะ
ทำยังไงให้เรามีสุขภาพณปัจจุบันเนี่ยแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
ฟื้นฟูไม่ใช่เรียกว่าเรานั่งรออายุเรามากขึ้นเรื่อยๆรอไปเช็คสุขภาพประจำปีว่าเอ้ยเราแก่เราเป็นเบาหวานหรือยังไขมันเราสูงหรือยังเป็นความดันหรือยังคือไม่ใช่นั่งรอโรคแต่เป็นการปฏิบัติตัวที่เริ่ม
อืม
active ได้เลยเป็นการทำยังไงให้เราป้องกันโรคได้ตั้งแต่ณวันนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเด็กบางคนถ้าไม่ได้ดูแลตัวเองเด็กก็จะสุขภาพไม่ดีมีเหมือนกันไม่ใช่ว่า
เด็กแก่ใช่ไหมคะ
เด็กอาจจะป่วยง่ายนะคะเด็ก ไม่ทานอาหารที่ดีก็จะตัวเล็กคือเด็กก็จะเติบโตไม่สมบูรณ์
อ๋อ อ๋อนั่นแหละก็เรียกว่าชะลอละเอ่อเรียกเรียกว่าเอ่อเรียกว่าเสื่อมละ
นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้า ก็ ก็จะเสื่อมเขาก็จะไม่เติบโตไม่เต็มที่
อ
นะคะเราจะความเสื่อมก็จะเห็นทีนี้ความเสื่อมก็
ืม
มาเห็นชัดเมื่อคนเราอายุมากขึ้นนะคะเพราะว่าขบวนการเสริมสร้างเนี่ยมันเริ่มมีไม่เยอะละขบวนการเสื่อมโทรมมันเริ่มเห็นชัด
อ๋อ
นะคะส่วนใหญ่ก็หลังอายุมาสักยี่สิบห้า สามสิบก็เริ่มลง
เร็วจังเลยค่ะ
นะคะเริ่มลง
อย่างนี้หนูก็เสื่อมมาสิบกว่าปีแล้วนะคะคุณหมอ
ใช่ค่ะแต่อาจจะอัตราการเสื่อมในแต่ละบุคคลอาจจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าเราดูแลร่างกายดีมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ที่คุณพ่อคุณแม่ให้มา
อืม ค่ะ ทีนี้สัญญาณนะคะอาจารย์สัญญาณที่จะบ่งบอกว่าคุณเริ่มเสื่อมแล้วนะ
เราเสื่อม นะคะสัญญาณง่ายๆเลยสัญญาณคือความรู้สึกที่เราไม่เหมือนเดิมนะคะตอนเราเป็นหนุ่มสาวโหเราแข็งแรงมากพอเราเริ่มรู้สึกไม่เหมือนเดิมเช่นเริ่มนอนไม่หลับหลับไม่สนิทตื่นเช้ามาเพลียนะคะสมัยวัยรุ่นอาจจะแข็งแรงมากอดหลับอดนอนได้แต่พออายุมากขึ้น
อืม
เอ่อเริ่มอดนอนเมื่อไหร่ตอนเช้าๆเริ่มง่วงเพลียไม่ค่อยไหวความจำแย่ลงความจำแย่ลงนะคะผิวผมเริ่มเปลี่ยนผมร่วงผิวบาง
บางทีเราไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์แต่อยู่ๆเราจำเรื่องอะไรไม่ได้สักเรื่องหนึ่งอันนั้นก็ใช่
อ่าความจำก็เริ่มลดลงใช่เราไม่ไม่ชาร์ปเหมือนเดิมนะคะก็เป็นเป็นอาการหนึ่ง
อืม ค่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมันนึกภาพไม่ออกความเสื่อมทุกคนก็พอจะนึกภาพอยู่แล้วเอาเป็นว่าเราไม่กระฉับกระเฉงเราไม่คล่องแคล่วเราไม่สดใสเราก็โลกนี้ไม่เป็นสีชมพูเหมือนเดิมอันนั้นก็คือทุกคนเริ่มเสื่อมแล้วแล้วแต่ว่าเสื่อมเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเขาเรียกอะไรนะห้องแลบอาจารย์
อ่า ค่ะ อ่ามีการห้องที่เราใช้สำหรับตรวจว่าร่างกายเราเอ่อเป็นยังไงบ้างหลอดเลือดเป็นยังไงแล้วก็เอ่อที่วันนี้อาจจะตรวจเพราะว่าก็ได้ผลเลยในวันนี้ค่ะก็จะเป็นการตรวจเรื่องของความเครียดซึ่งความเครียดนี่ก็เจอบ่อยในสภาวะปัจจุบัน
อืม เพื่อให้เห็นภาพเราไปดูที่ห้องตรวจกันเลยดีกว่าไหมคะ
อ่าค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเดี๋ยวคุณหมอจะพาไปค่ะ อ๋อห้องนี้เหรอคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้สะอาดสะอ้านนะคะเข้ามาก็รู้สึกอืมผ่อนคลาย
ค่ะ ค่ะห้องนี้จะเป็นห้องที่เราใช้ตรวจ
ค่ะ
เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพปัจจุบันนะคะเช่นเรื่องของมวลกระดูกซึ่งสำคัญมากในผู้หญิงเดี๋ยววันนี้จะให้คุณตุ๊กตรวจด้วยว่าเป็นยังไงบ้างค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะวัดเรื่องความเครียดกับเรื่องของความยืดหลอดเลือดใช่ค่ะเชิญด้านนี้เลย
อืม มวลกระดูก เฮ้ ดูอาจารย์ โอ้นี่น่าสนใจมาก แล้วก็ความแข็งของของหลอดเลือดนะคะความแข็งแรง
ใช่ ใช่
ได้ผลรวดเร็วมากเลยค่ะเมื่อกี้เราตรวจความยืดหยุ่นของหลอดเลือดใช้เวลาห้านาทีตรวจความเครียดระดับความเครียดใช้เวลาสิบนาทีตรวจมวลกระดูกความหนาแน่นใช้เวลาหนึ่งนาที
ค่ะ ค่ะ ใช่
และไม่เจาะเลือดเลยไม่เจ็บเลยแถมตรวจปุ๊บได้ผลเลยอาจารย์กรุณาอธิบายเรื่องเครื่องอีกสักครั้งได้ไหมคะโอ้ทำไมมันทันสมัยอย่างเงี้ยคะแล้วคนตรวจเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ค่ะ
pain free ใช่ไหมคะไม่เจ็บ
ใช่ค่ะไม่เจ็บได้ได้ข้อมูลรวดเร็วแล้วก็ที่สำคัญคือหลังการรักษาเราสามารถตรวจวัดได้ว่าเราดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน
อ๋อเผื่อเราได้ผลไม่โอเคเราไปรักษาแล้วก็มาตรวจเปรียบเทียบได้อีกอาจารย์มันง่ายและไม่เจ็บตัวขนาดนี้ผลที่ตรวจนี่เราเชื่อถือแม่นยำได้ด้วย
ใช่ไปรักษาได้ ใช่ ได้ด้วยได้ด้วยค่ะเราสามารถคือวัดก่อนหลังอะไรอย่างนี้ได้ซึ่งก็บางทีคนไข้ก็ไปคล้องจองไปกับความรู้สึกของคนไข้ด้วยซ้ำ
อืม การทำงานนะคะเขาทำงานยังไงถึงไม่ต้องเจ็บไม่ต้องฉีกไม่ต้องเจาะ
นะคะ ค่ะ คือแต่ละเครื่องนี่ก็จะทำงาน แตกต่างกันเพราะว่า
ด้วยเครื่องเหรอคะ
แต่ละเครื่องแตกต่างกันนะคะอย่างเครื่องที่เป็นเอ็กซเรย์ก็ใช้เครื่องของเอ็กซเรย์วัดมวลกระดูกอันนั้นเป็นเทคโนโลยีขั้นพื้นฐานทั่วไปเอ็กซเรย์เพียงแต่ว่าเราเอ็กซเรย์มวลกระดูกที่ข้อมือ
ค่ะ
นะคะเพื่อที่จะ
ค่ะ
ไม่ให้ร่างกายเราเนี่ยอวัยวะสำคัญเช่นหัวใจหรือว่าอวัยวะสืบพันธุ์เรามดลูกรังไข่ไปสัมผัสกับรังสีเอ็กซเรย์ตลอดนะคะไม่ใช่ว่าอยู่
โอ้ อ๋อดีด้วยคือปลอดภัยด้วยคือใช้แขนตรงอื่นไม่โดน
ปลอดภัย ไม่โดนนะคะคือรังสีก็อยู่ที่ข้อมือแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถตรวจได้ตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะอย่างน้อยหมอหมายถึงอาจจะสามสิบ
รังสีเอ็กซเรย์เลย
สามสิบกว่าๆนะคะไม่ต้องรอจนหกเจ็ดสิบโอ้โหฉันจะกระดูกบางแน่ๆก็ยอมเสี่ยงเข้าไปสแกนลำตัวนะคะเราสามารถตรวจได้แต่เนิ่นๆโดยที่เราก็ไม่ต้องเสี่ยงการโดนรังสีนะคะส่วนการตรวจในเรื่องของอายุหลอดเลือดนะคะเทคโนโลยีก็จะเป็นเรื่องของคลื่นเสียง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดอปเปลอร์นะคะซึ่งก็ปลอดภัยเช่นเดียวกันตรวจวัดได้นั่งสบายๆนะคะ
อ๋อเป็นเครื่องเสียง
ใช่ส่วนเทคโนโลยีเรื่องของการตรวจวัดความเครียดก็เป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะคะซึ่งก็ปลอดภัยแล้วก็ได้ข้อมูลที่ค่อนข้างแม่นยำนะคะทีนี้ก็มาดูกันว่าคุณตุ๊กเป็นยังไง
ค่ะ อ่าอันนี้ผลของเราสองคนเหมือนกันใช่ไหมคะอ่าดูไปพร้อมๆกัน
ใช่ค่ะ ถ้าดูอย่างนี้นะคะก็รู้สึกว่าปลื้มใจแทนคุณตุ๊กนะเพราะว่าข้อมูลสุขภาพค่อนข้างดีทีเดียว
จริงเหรอคะ โอ้
ใช่นะคะก็อย่างมวลกระดูกของคุณตุ๊กนี่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าอยู่ในค่าเฉลี่ยตามอายุ
ค่ะ
เรียกว่าอายุเดียวกับเรานะคุณตุ๊กอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยนะคะแต่ถ้าเป็นไปได้เราเยอะหน่อยก็ดี
อืม เยอะกว่านี้ก็ดีคือบำรุงตัวเองเพิ่มได้
อืม ใช่เพื่อไม่ให้ยามแก่
<coughs> อาจารย์คะหนูตัวสูงมากแล้วหนูก็มีลูกสองแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
ถือว่าใช้ได้แสดงว่าในอดีตอย่างที่เรียนถามคุณตุ๊กว่า
<coughs> ค่ะ ในอดีต
ในอดีตคุณตุ๊กต้องทำอะไรดีแน่นอนอย่างน้อยก็อาจจะต้องทานนมเยอะหรืออะไรสักอย่างนะคะทำ
อืมดูแลตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ทำให้เขาเรียกว่ามวลกระดูกหรือว่า peak bone ของเราเนี่ยถูกสะสมได้อย่างดีมาก่อนนะคะการมีลูกอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเสียแคลเซียมแต่ว่าในอดีตเราจะดูแลตัวเองได้ดีนะคะส่วนอีกข้อมูลหนึ่งค่ะเรื่องของความยืดหยุ่นของหลอดเลือด
ค่ะ ค่ะ ความยืดหยุ่นหลอดเลือดที่เมื่อกี้เราตรวจใช้เวลาห้านาที
อ่า ใช่หรืออายุหลอดเลือดนะคะปรากฏว่าหลอดเลือดของคุณตุ๊กยืดหยุ่นดีอายุจริงตอนนี้ของคุณตุ๊ก
ค่ะ สามสิบเจ็ดไม่เป็นไรค่ะไม่อายค่ะสามสิบเจ็ด
อ่าบอกได้ออกอากาศ <laughs> นะคะแต่อันนี้ต้องพูดดังกว่าอายุจริงคืออายุหลอดเลือดคือยี่สิบเอ็ด
yes
อ่า
จริงเหรอคะ
ค่ะหลอดเลือดยืดหยุ่นดีนะคะซึ่งความยืดหยุ่นของหลอดเลือดก็คือหมายถึงว่าสุขภาพของหลอดเลือดเราเนี่ยดี
โอ้ คำว่ายืดหยุ่นดีหมายถึงสัมพันธ์กับเรื่องไขมันเหรอคะ
ใช่ไขมันน้ำตาลในเลือดน่าจะสวยแสดงว่าเอ่ออยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าไม่สูงนะคะซึ่งก็ถึงได้เรียนถามคุณตุ๊กเมื่อกี้ว่าเป็นยังไง
อืม อืม เรื่องนี้อาจจะปฏิบัติตัวไม่ดีแต่อาจจะเป็นคนเม็ดอาจจะเผาผลาญเพราะว่าเป็นคนค่อนข้างติดขนมหวานนะคะอาจารย์
อืม อืม อืมแต่โชคดีที่ผลเลือดดีน้ำตาลไขมันดีอืม
คือจิตใช่ค่ะเอ่อ psychologist ให้เป็น sugar addict ด้วยซ้ำอะค่ะคือคือเป็นภาวะไปเลยอะค่ะ
อืม แต่ก็ต้องเรียกว่าระวังใช่คือเรียกว่าตอนนี้ณ
แต่ต้องระวังนะคะ
moment นี้คือน้ำตาลไขมันเราดีหลอดเลือดเราดีแต่ถ้าเราไม่ระวังตัวในอนาคตร่างกายเราแย่ลงได้
เพราะอาจารย์บอกว่าพออายุมากขึ้นนะคะคุณผู้ชมการจัดการน้ำตาลมันไม่ได้เท่าเดิมแล้วมันจะแย่ลงเรื่อยๆทุกวันเพราะฉะนั้นตุ๊กต้องปรับพฤติกรรมการกินอันนี้เดี๋ยวจะเอากลับไปใช้ค่ะ
มันจะแย่ลง ใช่ ใช่ นะคะอาจารย์นี้เป็นการบอกให้เราชื่นใจว่าเราดีนะตอนนี้เพราะฉะนั้นคือพยายามรักษาเอาไว้
ค่ะ
นะคะส่วนเรื่องของความเครียดนะคะ
ดิฉันเหมือนอาจารย์ดีใจเหมือนมาตรวจครรภ์แล้วได้ลูกยังไงไม่รู้ค่ะ
นะอย่างน้อยสุขภาพดีต้องรักษาไว้นะคะส่วนเรื่องของความเครียดนะคะก็
ค่ะ
ผลปรากฏว่าคุณตุ๊กเนี่ยเป็นคนที่หัวใจเต้นค่อนข้างช้า เหมือนหัวใจแบบคนเล่นกีฬานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปรากฏว่าเป็นนักกีฬาจริง
ก็ก็พยายามออกกำลังกายทุกวันค่ะทุกวัน
ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ พอเราวัดมาเนี่ยเป็นคุณตุ๊กณตอนนี้นะคะ ความเครียดไม่เยอะนะคะ เป็นคนที่สบายๆด้วยซ้ำแต่เรียนก่อนว่าแปลผลตรงนี้ เนื่องจากหัวใจเต้นค่อนข้างช้า มันก็เลยบอกได้ไม่แน่นอนนัก
ค่ะ ก็อย่างที่บอกเราไม่ใช่อยากต้องไปถึงโรงพยาบาลแล้วรักษาโรคที่นี่เรามาชะลอวัยกันดีกว่า
นะคะ ใช่ มันเป็นการป้องกันโรคนั่น
ค่ะป้องกันโรคแล้วก็รู้เท่าทันว่าร่างกายไปถึงไหนแล้ว
ใช่
อาจารย์ช่วยกรุณาแนะนำได้ไหมคะวิธีปฏิบัติตัวง่ายๆด้วยตัวเองด้วยในไลฟ์สไตล์ของตัวเองอะค่ะ
ค่ะ
วิธีที่ช่วยชะลอวัยอะ
อ่าเรียกว่าส่วนใหญ่เราจะให้หลักง่ายๆห้าอแล้วกันนะคะ
อืม
อแรกคือออากาศขาดไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นพยายามอยู่ในที่ที่อากาศปลอดโปร่งบริสุทธิ์สะอาดนะคะอที่สองคืออาหารสำคัญรองลงมา
อืม ค่ะ อ่า
อาหารก็สำคัญเพราะฉะนั้นเราเน้นอาหารที่แคลอรี่ต่ำแต่คุณค่าทางอาหารสูงเช่นผักผักใบข้าวกล้องนะคะอาหารที่ธรรมชาติผ่านการขัดสีน้อยๆอย่างขนมเค้กจริงๆไม่แนะนำเพราะเราถือว่าผ่านกระบวนการปรุงแต่งมากสารอาหารแทบไม่เหลือเลยเหลือแต่แคลอรี่แล้วก็น้ำตาล
อืม เหลือแต่แป้งกับน้ำตาล
ใช่เป็นในแง่ระยะยาวทานประจำไม่ดีกับสุขภาพแน่ๆนะคะอาหารปรุงแต่งไม่เยอะแคลอรี่ต่ำๆนะคะไม่หวานจัดไม่รสจัดพวกนั้นจะ ดี
raw food นะคะอาหารที่ไม่ต้องแปรรูปเยอะแล้วก็อย่างข้าวก็คือไม่ต้องไปขัดไม่ต้องไปอะไรกินได้ตั้งแต่ตั้งต้น
ใช่สะอาด ใช่ ข้าวกล้อง ใช่นะคะมีคุณค่าเยอะๆ
ข้าวสุทัศน์ฟาร์มก็ได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ออที่สามคือออกกำลังกายนะคะก็เรียกว่าทำเท่าที่จะมีเวลากันและกันให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ด้วยไลฟ์สไตล์ปัจจุบัน
ค่ะ อืม ไม่ต้องเครียดบางคนบอกอ๋อไม่มีเวลาไม่มีเวลามีเท่าไหร่ทำเท่านั้น
ใช่อที่สี่ก็เป็นเรื่องของอารมณ์ซึ่งละเลยไม่ได้อย่างที่บอกว่า
อ๋อ โอ้สำคัญค่ะ
อารมณ์ร่างกายสัมพันธ์กันเป็นคนเครียดมากก็จะส่งผลต่อสุขภาพนะคะอย่างที่บอกเครียดเรื้อรังก็จะมีผลทำให้น้ำตาลในเลือดสูงไขมันสูงความดันขึ้นเป็นโรคหัวใจเบาหวานตามมา Anti-Aging ซึ่งก็คือเป็นการใช้องค์ความรู้ทางการแพทย์นะคะที่เราทำอยู่ปัจจุบันช่วยชะลอวัยเพราะบางครั้งเนี่ยบางคนบอกโอ้โหทำครบทุกอแล้วอาหารก็ระวัง น้ำดื่มระวังอารมณ์อากาศทำหมดออกกำลังกายก็แล้ว แต่ร่างกายมันแย่ลงเรื่อยๆนอนก็ไม่หลับ อ้วนเอาอ้วนเอาออกกำลังกายรู้เหมือนกันแต่ออกไม่ไหวก็มีเจ็บเข่าเจ็บข้อเรียนว่าการดูแลสุขภาพที่ตัวเองเหมือนสุขศึกษาค่ะเบื้องต้นถ้าอายุน้อยเราทำได้เองแค่นี้ถือว่าเพียงพอแต่บางทีสี่สิบขึ้นไป
ค่ะ
ทำแค่นี้มันไม่ไหว
อ๋อ
รู้ว่าต้องนอนดีรู้เหมือนกันอยากจะหลับแต่มันไม่หลับ
โอ
รู้ว่าจะออกกำลังกายดีกับร่างกายแต่ออกไม่ไหวบางคนเหนื่อย
้ อ๋อเหนื่อยง่ายไปแล้วอืม
นะคะ อ่าเจ็บข้อเจ็บเข่าหรือบางคนบอกโอ้โหรู้ว่าเครียดต้องหาทางผ่อนคลายแต่มันไม่ไหวมันหงุดหงิดอ่าบางทีฮอร์โมนมันต่ำไปแล้วมันหงุดหงิดละทำไงได้หรือบางคนความดันสูงละทำยังไงได้ซึ่งอาจจะต้องถึงมือมือหมอที่ต้องเข้ามาช่วยแต่ก็ตามการดูแลตัวเองพื้นฐานเราถือว่าสำคัญถ้าทำได้ต้องทำหมอก็จะเป็นถือเป็นองค์ความรู้อีกส่วนหนึ่งที่มาช่วยทำให้การดูแลตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นแล้วก็ตรงจุดแก้ไขที่ตรงปัญหา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะโอ้ยวันนี้ได้ข้อมูลเยอะมาก บางทีเราคิดแต่เรื่องว่าเสื่อมแล้วจะไปแก้แล้วดูเป็นเรื่องไกลตัว จริงๆแล้วปรับชีวิตประจำวันเนี่ยแหละ ให้มันอยู่ในจุดที่พอเหมาะพอดี
ใช่
จริงๆแล้วปรับให้มันปกติแหละทุกวันนี้ที่เราทำอะไรกันมากเกินไปมันกลายเป็นผิดปกติกันไปนั่นก็คือการชะลอวัยแต่ถ้ารู้ตัวว่าเกิดปัญหาให้รีบพบแพทย์จะได้ช่วยเหลือทันอย่าปล่อยให้มันเสื่อมไปมากกว่านี้
ใช่ ค่ะ ใช่
แล้วก็รวมถึงอย่างที่ตรวจแบบตุ๊กอะตุ๊กว่ามันมันเป็นการรู้เท่าทันว่าตอนนี้หลอดเลือดเราไปถึงไหนกระดูกเราไปถึงไหน
อืม
จิตใจความเครียดเราไปถึงไหน วันนี้ได้ข้อมูลเพิ่มเยอะมากๆ แล้วก็ยังไงตุ๊กคงต้องกลับมาตรวจเป็นระยะระยะเพื่อชะลอวัยกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะ
ยินดี
แพทย์หญิงกฤดากรเกษรคำค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ